โรงเรียนวัดกู่คำเมธาวิสัยคณาทร เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีวิสัยทัศน์คือ คุณภาพมาตรฐาน ผสานพลังภาคี วิถีคุณธรรม สร้างผู้นำอนาคต โรงเรียนวัดกู่คำมีความเชื่อว่า นักเรียนทุกคนมีคุณค่า และสามารถพัฒนาได้ โรงเรียนจึงมีแนวทางในการจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้นักเรียน เรียนรู้ สร้างสรรค์ ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้วิถีเรียนรู้ วิถีธรรม วิถีกู่คำนำชีวิต โรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนให้เป็น Learner Leader และ Innovator โดยนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีความเป็นผู้นำ และเป็นนวัตกร ในระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาด้านพัฒนาการของผู้เรียนให้เหมาะสมตามวัย มีความพร้อมในการเรียนระดับชั้นประถมศึกษา โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับชั้นประถมศึกษา มุ่งเน้นการพัฒนาทั้งด้านความรู้และทักษะ เพื่อพัฒนานักเรียนไปสู่เป้าหมายของโรงเรียน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้สร้างปัญญา สาม ขั้นตอน การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการคิด ผ่านข่าวและเหตุการณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง มีความเป็นผู้นำ และเป็นนวัตกร ผ่านกระบวนการสร้างปัญญา สาม ขั้นตอน และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการสร้างสรรค์นวัตกรรม
สวิตช์ตัวนี้นะคะ จะใช้สำหรับการบังคับใบพัดให้หมุนค่ะ
หลักการทำงานของมันคือ แปรงขัดหมุนไปพร้อมกับใบพัดลมครับ
Robotic Bird ของผมนกอินทรีตัวนี้ครับจะทำงานโดยระบบเซ็นเซอร์ครับ
สวิตช์ตัวข้างในนี้นะคะคือเราจะเปิดแล้วก็มันจะทำงานกับมอเตอร์ค่ะบดเสร็จแล้วเราก็จะเอาใบไม้นี้ไปทำเป็นปุ๋ยค่ะ
ในด้านครูและบุคลากร ได้มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ได้เข้าร่วมพัฒนาตามโครงการครูเพื่อศิษย์ ร่วมกับโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง หรือโครงการ ที เอส คิว พี เป็นตัวแทนแลกเปลี่ยนประสบการณ์บนเวที เท็ด ทอล์ก อีกทั้งได้พัฒนาสู่การเป็นวิทยากรการอบรมกระบวนการเรียนรู้บูรณาการสร้างสรรค์นวัตกรรม ให้กับครูและบุคลากรตามโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง ในด้านกิจกรรมการเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดกู่คำ ได้เรียนรู้การสร้างสรรค์นวัตกรรม ผ่านการลงมือปฏิบัติ โดยได้ออกแบบนวัตกรรมที่นักเรียนสนใจ และได้สร้างโมเดลนวัตกรรมโดยใช้เครื่องปริ้น ทรี ดี จำลองนวัตกรรมไปสู่การลงมือสร้างสรรค์นวัตกรรมของนักเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อาทิเช่น กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมชุมนุมที่เปิดตามความสนใจของผู้เรียน เช่น ชุมนุมวงดุริยางค์ ชุมนุมดนตรีไทย ชุมนุมกีฬา ชุมนุมศิลปะ ชุมนุมภาษา ชุมนุมตัดผม เป็นต้น จากการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีความเป็น Learner Leader และ Innovator เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนที่จบไปเป็นที่ยอมรับของสถาบันต่างๆ ครูได้รับรางวัลและเป็นครูต้นแบบ ทั้งในระดับชาติ เขตตรวจราชการที่ สิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาเป็นสถานศึกษาคุณภาพมาตรฐาน ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม สอง ปีซ้อน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ โรงเรียนมีความมุ่งมั่นที่จะศึกษาให้มีคุณภาพ และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป